สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆนะคะ มาดู ต้นหมากเตี้ย นะคะ กับต้นหมากสูงเนาะ หลายคนจะสงสัยนะคะ มีถามมากันเยอะมากว่า ลักษณะของต้นหมากเตี้ย แล้วก็ต้นหมากสูงเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เลย ลองปลูกนะคะ ให้เพื่อนๆดูเนาะว่า ต้นหมากเตี้ยและต้นหมากสูงที่ปลูกในวันเดียวกันนะคะ แล้วก็เพาะ นะพร้อมกันเนี่ย เวลาลงหลุมแล้วเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ มาดูเนาะเนี่ย อันนี้อายุ 3 ปีนะคะ ดูท่านผู้ชมเดี๋ยวจะถอยให้ดู ดู ความแตกต่างของหมากเตี้ยตั้งแต่ใบเนาะ ดูลักษณะของนี้ใบหมากสูงนะคะตัวเนี้ย ใบหมากสูงก็ ใบเขาก็จะแผ่กว้างคือได้สวยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหมากเตี้ยในใบก็จะห่อๆนิดนึง ข้อแตกต่างอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือความสูงนั่นเอง ดูนะคะท่านผู้ชมซ้ายมือเนี่ยที่เป็นต้นเตี้ยๆก็คือเป็นหมากเตี้ยนะคะ ขวามือเป็นหมากสูง ลักษณะที่ดูง่ายๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าสวนของเราเนี่ยที่ปลูกเป็นเตี้ยหรือสูงให้ดูจำนวนข้อนะคะ จำนวนข้อเนี่ยค่ะ ข้อของหมากเตี้ยนะคะ ท่านผู้ชมดูเขาก็จะเป็นข้อสั้นๆเนาะแต่ถ้าข้อของหมากสูงนะคะ จะดูนะคะ ก็ลักษณะความห่างของข้อเขาก็จะยาว อันนี้จะเป็นข้อแตกต่างที่ชัดเจนนะคะ นอกจากลักษณะใบและลักษณะต้นนะคะ ที่ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เราลองปลูกให้ดูนะคะว่าต่อถ้าการติดลูกเนี่ย อันไหนที่จะติดก่อนนะคะ อันนี้ต้องรอลุ้นเนาะ คือเป็นการ ตอบโจทย์ <laughs> คนที่อยากทราบอะค่ะว่าพอดีที่สวนมีทั้งเตี้ยและสูงนะคะ ก็ พอเราขายลูกเนี่ยลูกค้าก็จะถามก็เลยวันนี้มีเวลาเนาะเลยมาลงคลิปให้ดูนะคะ ก็เลยปลูกไว้เลยทั้งสูงทั้งเตี้ยดูซิอันไหนที่จะแบบจะโอเคนะคะ เตี้ยก็อันนี้ต้นเตี้ยข้างๆเนี่ยที่ปลูก7ปีนะคะเนี่ยก็เนี่ยจับได้เลยเนาะ7ปีเนี่ยก็คือสามารถ เก็บได้ แต่ถ้าเป็นหมากสูงอายุ7ปีเนี่ยคือเราต้องใช้ไม้แล้วนะคะ แต่ลักษณะลูกก็ข้อดีก็จะแตกต่างกันอยู่เนาะแต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะคะ อยู่ที่วัตถุประสงค์ว่าเราจะเอาไปทำอะไรมากกว่านะคะ เพราะถ้าเป็นหมากสูงเนี่ยเรื่องหนึ่งนิยมก็คือกินนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะนิยมกินหมากสูง บางคนถ้าหมากเตี้ยเขาจะบางคนบอกว่าเมาบ้างไม่เมาบ้าง แต่ก็แล้วแต่คนกินนะคะ หมากเตี้ยก็จะดีตรงที่หนึ่งเก็บง่ายเนาะเพราะว่ามันเตี้ยนะคะ เก็บง่าย แต่ลักษณะลูกของหมากเตี้ยเนี่ยก็คือจะลูกเยอะเหมือนกล้วยเตี้ยแหละค่ะลูกก็จะเยอะมาก เนาะพอเยอะเนี่ย การแต่งหรือดูแลลูกเนี่ยก็จะต้องให้ความสำคัญเราต้องแบบเหมือนถ้าเยอะมากๆเนี่ยน้ำต้องเพียงพอปุ๋ยต้องเพียงพอ แต่ในกรณีของเราเนี่ยทำแบบอินทรีย์ก็จะปล่อยธรรมชาติลูกถ้าน้ำไม่พอบ้างบางทีลูกก็จะเล็กๆนะคะ แต่ถ้าน้ำพอแต่งลูกดีหมากเตี้ยเนี่ยลูกใหญ่มากแล้วก็เนื้อข้างในก็จะใหญ่นะคะ แต่การเป็นโรคเนี่ยก็คือหมากสูงเนี่ยก็คือโรคก็จะไม่ค่อยเยอะด้วยลักษณะที่ใบเขากางออกนะคะแต่ถ้าหมากเตี้ยเนี่ยก็คือใบเขาจะห่ออยู่เนี่ยโอกาสที่จะมีงูมีสัตว์เล็กๆพวก นกอะไรไปอยู่เนี่ยก็เยอะนะคะก็จะมีพวกคือ แมลง เนาะอันนี้พาเดินดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมากเนี่ยค่ะท่านผู้ชมดูนะคะ เนี่ยหมากอายุ7ปีนะคะเนี่ย คือต้นเล็กมากไอ้ต้นเตี้ยมากนะคะเนี่ยจับได้สบายอันนี้เนี่ย ฤดูนี้กำลังสวยเลยนะคะออกดอก ดูลักษณะของดอกเขาเขาจะเป็นแบบถี่ๆดอกเยอะแล้วลูกก็ติดเยอะดูลักษณะของข้อนะคะ เนี่ย นี่ข้อของต้นหมากเตี้ยเนาะก็จะสั้นๆยิ่งอายุเยอะๆนะคะจำนวนข้อเนี่ยเขาข้อเขาก็ยิ่งจะถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะดูใบเนาะ เนี่ยค่ะใบเขาจะห่อแบบอาจจะเป็นว่าปลูกตรงนี้มันจะเป็นปลูกตรงแบบรั้วแล้วก็ การได้น้ำเนี่ยเราไม่มีระบบน้ำที่อยู่ตรงข้างๆแต่จะมีระบบที่ลึกเข้าไปอะค่ะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้น้ำตรงนี้ช่วงแล้ง นะคะก็เลยทำให้อันนี้ปลูกพร้อมกันเป็นหมากเตี้ยที่สมบูรณ์เนาะเนี่ยข้อสั้นเหมือนกันตัวนี้ออกลูกทุกปีเลยเนี่ยลูกจะเยอะมากนะคะอันนี้มีทุกรุ่นเลยเนาะ ไอ้นู้นเนี่ยหมากเตี้ยนี่ค่ะหมากเตี้ยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็กำลังตั้งท้อง ก็มีตัวที่มันไม่รอดนะคะแล้วก็เนี่ยเอามาปลูกแซมเนาะ อันนี้ค่ะอันนี้ก็หมากเตี้ย นี่ที่อยู่ในท่านเนี่ยในโซนที่ไม่ค่อยได้น้ำเขาก็จะแบบไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะแต่ลักษณะของเขาก็จะประมาณนี้นะคะหมากเตี้ย สุดไปเลยเราจะปลูกตาม7ปีที่แล้วนะคะก็จะปลูกตามรั้วสุดเลยฝั่งนู้นก็จะเป็นหนวดเยอะๆนะคะ โอเค ไม่ได้เดินพาไปดูเนาะ นี่ค่ะวันนี้ก็มีโอกาสก็เลยพามาดูว่า เตี้ยกับสูงเนี่ยต่างกันยังไงก็เลยลองเอาต้นนั้นละค่ะที่ปลูกไว้ในหลุมแหละว่าลองดูว่า เขาจะออกลูกพร้อมกันไหมอันไหนออกลูกก่อนในเวลาที่เพาะพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บ้านสวนภูพัฒนาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ